ลดยกแผงรอบสามนะคะ ร้อยละหลึงทำไมได้ร้อยละหลึง ก็คือเราลดนะคะ กล้องห้าล้านทุกรุ่นนะคะ ซื้อครบหนึ่งร้อยตัวรับเลยทองคำหนึ่งสลึงนะคะ กล้องห้าล้านเรานะคะ ลดทุกตัวนะคะ กล้องมีไมค์ทั้งโดมทั้ง body นะคะ กล้องห้าล้านมีสีมีไมค์ กล้องห้าล้านบอกรุ่นอ่า bullet นะคะ ลดทุกรุ่น ที่ช่างนะคะที่ซื้อไม่ถึงร้อยตัวนะคะ ซื้อห้าตัวเราก็มีสิทธิ์ ได้รับนะคะ สายแลน ร้อยเมตรหนึ่งม้วน หรือจะใช้เป็นสาย อาร์ จี หก ร้อยเมตรหนึ่งม้วนก็ได้นะคะ กรณีซื้อคละรุ่นนะคะ ครบสิบตัวนะคะ รับฟรี กล้อง สามศูนย์ เอ็ม พี ที สองศูนย์สอง ดับเบิลยู เราเลยหนึ่งตัวค่ะ ซื้อครบยี่สิบตัวนะคะ คละรุ่นได้นะคะ รับฟรีกล้อง สี่จี ไปเลยนะคะ กรณีซื้อคละรุ่นนะคะ ครบหกสิบตัวนะคะ รับ ทองคำ ครึ่งสลึงไปเลยค่ะ กรณีซื้อครบร้อยรับไปเลย ทองคำ หนึ่งสลึง วันนี้ถึงวันที่สิบแปดมิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว สั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ไฮวิวลพบุรี ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สอง ขอบคุณค่ะ